ทำไมถึงย้ายจากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ไทยและทำไมถึงอยากสอบเข้าจุฬาหนึ่งเลยคือ ทุกคนอาจจะคิดว่าประเทศสวิสเป็นประเทศที่แบบน่าอยู่มากแบบเงินเดือนก็ดีในประเทศก็ได้เงินเดือนแบบคนละ200,000ใช่ไหมจริงๆแล้วประเทศสวิสเป็นประเทศที่แบบส่วนตัวนะมันอยู่สวิสมันแบบมันแอบเศร้าทุกอย่างมันก็แพงไปหมดผัดไทยจานหนึ่งก็แบบ1,000 บาทแล้ว ก็คือหนึ่งเลยที่ทำให้รู้สึกอยากอยู่เมืองไทยคือค่าครองชีพที่เมืองไทยมันถูกกว่ามากที่สวิสทุกอย่างมันแพงไปหมดจนแบบแค่เวลาไปกินข้าวนอกบ้านหรืออะไรเงี้ยไปรอบหนึ่งก็คือเสียแบบ3-4 พันแล้วยังต่ำรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆ คนไทยทุกคน friendly มากเหมือนที่สวิสเลยที่แบบมันมี Karen เยอะมากเป็นว่าค่าครองชีพที่เมืองไทยอ่ะมันดีกว่ามากๆอยู่เมืองไทยมันเป็นประเทศที่สะดวกสบายมากๆคือที่สวิสคือแบบแค่นั่งแท็กซี่แบบ 20 นาทีก็แบบ 2,000 บาทแล้ว เงินเดือนเราได้เยอะก็จริง แต่ว่าแต่ละเดือนก็มีค่าภาษีค่าอะไรที่ทำให้แบบ อยู่แล้วรู้สึกว่าก็อยู่ไทยก็ไม่ได้แย่ไปกว่านั้น อยู่ไทยคุ้มกว่าไอรู้สึกว่าคนที่จะเข้าใจเรื่องนี้ต้องเป็นคนไทยที่อยู่สวิสแล้วแบบเบื่อกับ system ในสวิสแล้วอีกเรื่องนึงที่ทำให้เรารู้สึกอยากอยู่ไทยมากๆเรารู้สึกว่าคนไทยอ่ะเป็นคนที่ open minded มาก เราเป็นหนึ่งใน LGBT ตอนอยู่สวิสก็รู้สึก discriminated สุดๆประเทศเจริญ แต่ว่า mindset คนสวิสถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง LGBT ในประเทศสวิสที่ไม่ได้ต้องเป็นแบบสัญชาติสวิสอะจะแบบ ไม่ค่อย open minded to LGBTQ รู้สึกไม่ accepted ภาษาไทยคืออะไร อีกหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือร้านค้าปิดเร็วมากที่สวิสเขาปิดกันตั้งแต่แบบ2 ทุ่มอะไรเงี้ยบางวันก็6 โมงเขาแบบค่อนข้างแคร์เรื่องแบบให้พนักงานแบบมีชีวิตที่ดีด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำงานตลอดแต่ที่ไทยคือแบบเซเว่นก็มีอะไรเงี้ยที่นู่นไม่มีอะไรอย่างงี้สิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเนี้ยรวมกันมันทำให้ประเทศไทยมันน่าอยู่ขึ้นมากๆ เรื่องสอบเข้าจุฬาคือเรามีความฝันอยากเรียนมหาลัยที่ไทยอยู่แล้วแม่โอเคกับการที่ให้ย้ายมาอยู่ไทยถ้าจะสอบเข้าแบบมหาลัยแบบดัง ๆ แบบจุฬาธรรมศาสตร์มันเป็นมหาลัยในฝันของแม่แล้วก็แบบพยายามที่สุดจนได้สักทีคือกว่าจะได้มาจะบอกว่ายากลำบากมาก เราไม่สามารถเข้าภาคไทยได้อยู่แล้วเพราะหนึ่งอ่านไทยไม่ออกเขียนไม่ออกแต่พูดได้เพื่อนบางคนย้ายมาอยู่ไทยแล้วพูดไทยไม่ค่อยได้แบบเราเขาลำบากกันมากคือรู้สึกขอบคุณแม่มากที่พูดภาษาไทย part ต่อไปจะไปเล่าให้ฟังเรื่อง process การเข้าจุฬายังแต่งหน้าไม่เสร็จเดี๋ยว part ต่อไปจะแต่งให้เสร็จ